ไปเราวันนี้เราจะไปเที่ยวกระบี่กัน โอ้ยรถพังอีกแล้วทำยังไงดีเนี่ย
รถเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยแม่งไม่มีตังค์จะซ่อมแล้วดูดิตังค์ก็ไม่มีทำไงดีเรา
แล้วศูนย์ BYD มันอยู่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยนี่มันศูนย์ BYD นี่นะที่เขาว่าเอาคันเก่ามาเทิร์นได้ราคาสูง
Look, I'm all around the world. I flip the script just like an acrobatic, bringing in the mix. You would've thought that we had batting practice. Hip hip hooray! Hit the lotto, now my pockets fatter. Give me a little space. Promise, mama, I'ma take the challenge. Ay, took my chance, the dice.
ไปเอารถไปให้เขาดูราคาดีกว่าเพื่อจะได้คันใหม่กลับบ้าน โอ้ยจะถึงไหมเนี่ย อย่าเพิ่งดับนะลูกพ่อ เฮ้ยไอ้น้องฟันเหยินนั้นมันใครนะลองไปถามมันดีกว่า อุ้ยทำไมน้องมันสวยจังเลยอะจะกล้าคุยกับน้องมันไหมเนี่ย หวัดดีจ้า
BYD หนึ่งโคราชยินดีต้อนรับค่ะ ไม่ทราบว่าลูกค้าติดต่อบริการด้านไหนคะ
พอดีว่าพี่รถพี่มันเก่าแล้วมี มันเสียอีกแล้วเนี่ย พี่ก็เลยว่าจะเอารถมาตีเทิร์นที่นี่รับไหม
รับค่ะ เดี๋ยวคุณพี่เชิญด้านในเลยค่ะ
โอเคโอเค
อยากมาเจอเซลล์แชร์แต่มาทีไรไม่เคยเจอมันเลย แต่ไม่เป็นไรหรอกที่นี่เขาบริการดีทุกคนดีจบมีเงินเหลือได้รถใหม่กลับบ้านด้วย
ที่นี่มันดีจังเลยบริการดีตั้งแต่หน้าโชว์รูมเลย
To begin. This the time I go viral.
เป็นไงรถผีหล่อไหมหนู ถ้าอยากได้แบบผีก็มาที่นี่นะ BYD 1โคราช by เซลแชร์เท่านั้น แล้วพบกันใหม่นะครับผม
So grab.